นี่คือห้องทำ สวัสดีค่ะป้านุชนะคะ คนที่อยู่เมืองไทยเป็นไงกันบ้างเอ่ย ได้ดูข่าวนะคะ ตอนนี้ข่าวดังมากนะคะ ว่าแผ่นดินไหว ว้าว ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องของป้านุชที่อยู่กรุงเทพนะคะ ลูกและหลานอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ขอให้ปลอดภัยกันนะคะ ธรรมชาติบางครั้งเราก็ไปห้ามไม่ได้อะนะคะ เพราะว่ามันคือธรรมชาติ ฉะนั้นก็หวังว่าในอนาคตเนี่ย จะมีใครสักคนนะคะ ออกมาเหมือนที่ญี่ปุ่นเขาเรียกอะไรสถาปนิกที่เขาสร้างตึกเตรียมพร้อมสำหรับการเกิด earthquake อะไรแบบนี้นะคะแผ่นดินไหว ก็เห็นว่าสูญเสียไปหลายชีวิตนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ โอเค ก็เนี่ยค่ะป้านุชก็มานั่งอยู่ในห้องของตัวเองนะคะ ธุรกิจก็คือเพิ่งนวดลูกค้าเสร็จนะคะ นวดไทยไป2 ชั่วโมง แล้วก็นวดน้ำมันไม่ใช่นวดน้ำมันสิทำ facial treatment นะคะ นวดหน้า ก็เนี่ยค่ะประมาณห้อง ตอนนี้ก็เปิดไฟก็จะสว่างนะคะ ถ้าใครติดตามช่องป้านุชก็ขอบคุณมากนะคะ ที่อุตส่าห์มาเป็นกำลังใจในเรื่องของที่พูดว่าเก็บเงินไว้ใช้เองดีกว่า อันนี้ก็เนี่ยค่ะ ถึงว่าอายุ 50 53 ปีนี้นะคะ ก็ตอนแรกว่าจะเลิกทำแล้วจะปลดเกษียณให้เร็วขึ้น เพราะว่าลูกเนี่ยเขาก็โตๆกันหมดแล้วถูกไหมคะ แต่ก็อีกนั่นแหละค่ะ เพราะบางทีถ้าเราปลดเกษียณไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีอะไรทำนะว่าไปแล้ว ก็เลยคุยกับว่าที่สามีว่าถ้าเป็นไปได้นะฉันขอทำงานอยู่ได้ไหม เพราะว่าว่าที่สามีเนี่ยเขาจะปลดเกษียณก่อนป้านุชแหละ ด้วยวัยของเขานะคะ เพราะเขาทำงานนานมากว่าป้านุชแต่มันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือเราเนี่ยในวัย53นะคะ แล้วก็ยิ่งเป็นโรควัยทอง ของป้านุชนี่ที่พูดว่าเมื่อวันว่ากำลังย่างเข้านะคะย่างเข้าก็ยังไม่แน่นอนว่ายังเป็นวัยทอง แต่ก็เริ่มมีอาการแล้วค่ะ อาการร้อนๆหนาวๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะหนาวนะคะ พอตกคืนก็จะร้อนนะคะ อาจจะเป็นด้วยการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เพิ่งดื่มไวน์ไปขวดหนึ่งขวดหนึ่งป้านุชนี่2 วันนะคะ ก็ประมาณควบคุมอะนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นประเด็นซีเรียส ตอนนี้เห็นอย่างที่ทุกคนรู้ๆอยู่นะคะ ว่าโลกเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงนะคะ แถวยุโรปเขาก็ warning นะคะ ก็คือเตือนสำหรับประชากรที่โลกของเขาไม่รู้ว่าทุกคนได้ดูข่าวหรือเปล่า ว่าตอนนี้เขามีการสอน ให้คนในประเทศเขาเนี่ยโดยเฉพาะคนยูเครเนียนหรือคนรัสเซียเนี่ยสองประเทศเนี่ยเขากำลัง ตีกันนะคะแล้วก็มีผลกระทบ เพื่อนบ้านหลายๆบ้านนะคะคิดว่าประเทศไทยน่าจะโดนด้วย แคนาดาป้านุชอยู่ที่นี่ก็โดนนะคะแต่มันก็ ต้องเอาตัวรอดกันเห็นไหมคะ อย่างที่บอกนะคะช่วงนี้นะคะยิ่งในช่วงที่วัยเราเริ่มมีอายุมากขึ้นเนี่ยยังทำรายได้อยู่ทำไปนะคะ เราก็ไม่ต้องไปคาดหวัง ว่าถ้าเรามีลูกเนี่ยเขาจะมาให้เรา ก็ขอให้แค่ว่าให้เขาเอาตัวรอด กันเองให้ได้ก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวนี้งานก็จะตกกันเยอะ นะคะเงินก็จะหายากขึ้นนะคะถ้าใครไม่มีพื้นฐานในการ หาเงินตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยถ้าจะมาตอนนี้จะยิ่งลำบาก ถูกไหมคะเห็นด้วยไหมคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนก็น่าจะรู้นะคะว่าตอนนี้ ลูกๆน่ะออกไปอยู่ข้างนอกกันก็จริงก็ดีสำหรับเขานะคะแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องกลับมาบ้าน ปนุก็ยังกังวลอยู่ว่าลูกที่สองคนเขาจะโอเคไหมแต่ก็มานั่งคิดเขาอายุน้อยกว่าเราเขาคงโอเคแหละเพราะว่าสองคนเขาก็มีแฟนกันแล้วนะคะ แล้วอยู่เมืองไทยยังไงค่าใช้จ่ายมันก็ถูกกว่าที่แคนาดาหรือที่ต่างประเทศอยู่แล้วนะคะ บางคนคิดว่าการที่เรา ดูเหมือนอยู่สุขสบาย แต่เราก็ไม่เคยพูดกับใครเวลาที่เราลำบากถูกไหมคะฉะนั้นเนี่ย บางคนคิดว่าที่ว่าอย่าคิดว่าเราสบาย เพราะตอนที่เราลำบากเนี่ยเราก็ไม่เคยบอกใครนะคะป้านุชเนี่ยตั้งแต่มาอยู่แคนาดานะคะเจอพายุนะคะไม่ว่าทางพี่น้องของสามีคนแรกเขาไล่ให้เรากลับนะคะเขาคิดว่าเราอ่ะจะมา เขาเรียกภาษาไทยจะมาดูดเงินน้องชายเขาอะไรประมาณนี้ค่ะก็หลายอย่างความกดดันก็เยอะนะคะกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ค่อนข้างที่จะใช้น้ำอดน้ำทน ความอดทนค่อนข้างสูงนะคะเพราะเราคิดว่า เรามาตั้งไกลแล้วนะคะเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ต่างประเทศ นะคะถ้าเจอปัญหา เช่นเดียวกันเนี่ยอย่างที่บอกนะคะไม่ต้องกลัวนะคะตราบใดที่เราทำงานแล้วหาเงินได้สุจริตเนี่ยแล้วภาษาเราได้แล้วเนี่ยอย่าถอยค่ะ เดินหน้าต่อเลยนะคะอย่างที่เห็นป้านุชนะคะนี่ก็เพิ่งจะทำงานเสร็จนะคะนวดไทยนวดน้ำมันนะคะได้ลูกค้าอาทิตย์ละวันอาทิตย์สองคนก็ happy แล้วค่ะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเราหยุดเนี่ย เราก็จะเริ่มเบื่อถูกไหมคะฉะนั้นเราต้องหา hobby นะคะทำนู่นทำนี่ไปจะได้ไม่เครียดจะได้ไม่เศร้านะคะแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะหน้าร้อนละ ทีนี้จะ summer มาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะก็เนี่ยค่ะก็เลยอยากมา คุยคลิปสั้นๆนะคะว่าขอแสดงความเสียใจกับคนที่อยู่ทางเมืองไทยด้วยนะคะถ้าเกิดใคร ประสบอุบัติเหตุนะคะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจขอให้รัฐบาลช่วยนะคะ แล้วก็หยิบยื่นสิ่งที่สูญเสียนะคะ ก็เป็นภัยธรรมชาติไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะคะ ก็สู้ๆนะคะ ก็เดี๋ยวป้านุชจะมาเล่าเรื่องการใช้บัตรสุขภาพนะคะ แล้วก็ใบขับขี่นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้คลิปที่แล้วนะคะ ที่ออกไปเดินข้างนอกก็อาจจะคุยขัดไปขัดมาไม่ได้เน้นเป็นประโยชน์มาก เพราะว่า enjoy กับบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งคุยแล้วอธิบายให้ฟังดีกว่า ถ้าเกิดใครที่อยากมาอยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศแคนาดานะคะ ก็มาฟังป้านุชได้นะคะว่าถ้าเกิดเราเข้ามาอยู่แล้วเราต้อง apply หรือสมัคร แล้วก็เราจะมีผลประโยชน์อะไรบ้าง หรือใครที่อยู่เข้ามาเมืองนอกแล้วเข้ามาแคนาดาแล้วนะคะ ยังไม่ได้เริ่มที่จะใช้บัตรสุขภาพหรือใบขับขี่นะคะ ก็มาฟังช่องป้านุชได้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ วันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณชาย ผู้ชาย ผู้หญิงสายฝอ พูดผิดพูดถูก ผู้หญิงสายฝอสามีต่างชาตินะคะ เรื่องราวประสบการณ์ของป้านุชว่า คุณชายเขาไปได้ผ้าก๊อซแปะหัว มาได้ยังไงตอนปี 2005 วันนี้ก็แปลกนะคะ บางทีเราส่งพลังงานอะไรออกไปปุ๊บ วันนี้ดูช่อง YouTube ก็ประมาณว่าเห็น <laughs> ฝรั่งโดนคนไทยรุมพี่วินพี่วินรุมนะคะ แล้วก็ข่าวก็ออกมาบอกว่าอีตาเนี่ยไปเขาเรียกอะไรไปโวยวายไปหาเรื่องไปกวนส้นแถวพัทยาอยู่แล้วนะคะเผอิญให้วันสุดท้ายที่เขาออกข่าวเนี่ย ประมาณว่าก็ประมาณgood day นะคะก็เลยโดนซะน่วมอยู่ตาได้บวมไปข้างหนึ่งไม่รู้ เห็นไหมคะ บางทีฝรั่งเนี่ยบางทีเขาไปบ้านเมืองเราเนี่ยเขาคิดว่าเมืองไทยเป็นประเทศอิสระเสรี กฎหมายบ้านเมืองเราเนี่ยมันไม่แน่นนะคะ ไม่เหมือนที่ฮ่องกง ไม่เหมือนที่อะไรอ่ะ มันมีหลายที่นะคะ เนี่ย เพราะว่าประเทศบ้านเราเนี่ยบางทีเนี่ยกฎหมายเพราะเราเป็นศาสนาพุทธไง เมตตานะฮะ เมตตา เมตตา เดี๋ยวนี้เมตตาแล้วเราก็เดือดร้อนมันก็ไม่คุ้มนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เห็นก็ค่อนข้างค่อยๆเปลี่ยนนะคะ พูดภาษาอังกฤษให้ดีให้แน่น เพราะเวลาเราจะจัดการไอ้พวก tourist เนี่ยต่างประเทศเนี่ย ชาวต่างชาติเนี่ย คุยให้มันเคลียร์ๆนะคะ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะคะ หรือคนที่ทำ tour guide นะคะ หรือคนที่พาฝรั่งเที่ยว หรือญี่ปุ่นเที่ยว หรือจีนเที่ยว พวกนี้นะคะภาษาอังกฤษนะคะต้องเคลียร์ เพราะว่าบ้านเมืองเราเป็นประเทศที่แบบเปิดถูกไหมคะ เปิดแหละดี เพราะว่าเราจะช่วยสนับสนุนเขาเรียกว่า local business ถูกไหมคะ เพราะว่าป้านุชเคยคิดอยากไปทำธุรกิจที่เมืองไทย ก็เห็นว่ามันก็ยากอยู่นะ แต่ก็มันไม่ใช่ประเด็นนะ ประเด็นคือ ถ้าเป็นไปได้อยากให้คนไทยเนี่ยนะคะ ที่อยู่ในด้านของการดูแลของนักท่องเที่ยวนะคะ ให้พูดภาษาอังกฤษเก่งขึ้นนะคะ แน่นขึ้นรายละเอียดมากขึ้น บางทีฝรั่งเขาก็ฟังไม่เข้าใจ ไม่ใช่ว่าป้านุชเก่งนะป้านุชก็ไม่ได้เก่งนะ แต่ถ้าเป็นไปได้หาบุคลากรที่แบบเก่งเรื่องภาษาอังกฤษแล้วแบบจ้วงมันไปเลยนะคะยิ่งไอ้พวกฝรั่งนิสัยแบบเนี้ย พอเขาคิดว่าเราพูดภาษาบ้านเขาไม่รู้เรื่อง เขาก็จะอ้างว่าฉันฟังไม่รู้เรื่อง I don't understand I don't care I don't understand ฉันไม่รู้เธอพูดอะไร ฉันไม่เข้าใจอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็ เมืองไทยก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายเรื่องการช่วยเหลือคน ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะป้านุชอยู่แคนาดา ก็ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่เลย โอเคค่ะ แล้วก็เรามาติดตามช่องกันนะคะ ถ้าใครมี ความคิดเห็นนะคะ เวลาที่พี่ป้านุชพูดในเรื่องของวัย50นะคะ แล้วก็เก็บเงินใช้ก็ฝากข้อความไว้ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจ ซึ่งกันและกันนะคะ นั่งตรงนี้นะหัวใส ใช่ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันคลิปหน้า ผู้หญิงสายฝอ สามีต่างชาติ ผัวโดนตีหัวมาหรือเปล่า ท่าทางน่าจะใช่ แต่มาฟังรายละเอียดค่ะ